SompakYaklao
ถ้าชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้แอดมินด้วยนะครับ
รู้หรือไม่ว่าเจ้าเหมียวของเรามีหางไว้ทำไมกัน แล้วทำไมสัตว์หลายชนิดถึงต้องมีหาง หางไม่ใช่แค่ส่วนเกินที่ห้อยไปมา เอาไว้ดิ้นดุกดิก หรือเอาไว้ของประดับเพิ่มความน่ารักเท่านั้น แต่แท้จริงแล้ว หางเป็นอวัยวะที่มีหน้าที่สำคัญหลายอย่างอย่างไม่น่าเชื่อเลยทีเดียวครับ ลองมาดูกันดีกว่าว่า หางของแมวและสัตว์ต่างๆ มีไว้ใช้ทำอะไรได้บ้าง หางน้องแมว ผู้ช่วยด้านการทรงตัว หางของแมวเป็นอวัยวะสำคัญในการช่วยทรงตัว โดยเฉพาะเวลาเดินบนที่แคบๆ เช่น ขอบกำแพงหรือรั้ว แมวจะใช้หางเพื่อปรับสมดุล รักษาท่าทางไม่ให้ล้ม แถมตอนกระโดดหรือหันตัวกลางอากาศ หางก็จะบิดหมุนไปตามทิศ ช่วยควบคุมทิศทางเหมือนหางเสือเลยทีเดียว หางน้องหมา ภาษากายที่อ่านได้ สุนัขใช้หางในการสื่อสารอารมณ์ เช่น กระดิกหางแรงๆ เท่ากับดีใจ หางตก เท่ากับกลัวหรือเศร้า หางตั้งตรง เท่ากับระวังภัย หรือพร้อมบวก เข้ามาเลยพรรคพวก เราพร้อมจะลุยมานานแล้ว หางของหมาเลยเป็นเครื่องมือแสดงความรู้สึกที่เด่นชัดแบบไม่ต้องพูดเลยล่ะ หางน้องลิง มือที่ 3 ของนักปีนต้นไม้ ลิงบางสายพันธุ์ เช่น ลิงในแถบอเมริกาใต้ มีหางจับได้ prehensile tail ที่สามารถใช้จับกิ่งไม้ โหนตัว ห้อยหัวได้เหมือนแขนอีกข้างหนึ่ง เรียกได้ว่าใช้หางปีนป่ายแบบมือโปรเลยแหละ หางน้องวัว หางน้องม้า พัดลมไล่แมลง ในที่โล่งอย่างทุ่งหญ้า มีแมลงรำคาญอยู่มากมาย หางของวัวและม้า มีจึงไว้สำหรับไล่แมลง โดยเฉพาะยุงและแมลงวันที่บินมากวนใจ ออกไปนะเจ้าแมลงร้าย หางที่สะบัดไปมาจะช่วยไล่แมลงแบบธรรมชาติ ไม่ต้องพึ่งสเปรย์ใดๆ แต่ถึงน้องๆจะมีสเปรย์ น้องๆก็กดไม่ได้อยู่ดีนี่เนอะ เพราะน้องๆไม่มีนิ้ว หางน้องกิ้งก่า แตกเพื่อรอด สัตว์บางชนิดอย่างกิ้งก่าหรือจิ้งจก ใช้หางเป็นกลไกล่อศัตรู โดยสามารถสลัดหางออกเองได้เพื่อหนีจากอันตราย แล้วปล่อยให้หางดิ้นดุกดิกหลอกศัตรู ส่วนตัวก็รีบวิ่งหนีไปแบบเงียบๆ แต่อาจมีเสียใจอยู่บ้าง เพราะหางต้องใช้เวลางอกใหม่นะจ๊ะ แล้วหางเพิ่มความน่ารักไหม แน่นอนครับ แมวกระดิกหาง หมาหางดีดดีดลิงห้อยหาง หรือแม้แต่ม้าแสนสง่าที่สะบัดไปมาบนทุ่งหญ้า ล้วนเพิ่มความน่ารักน่าชัง ให้สัตว์แต่ละชนิดเป็นอย่างยิ่ง เรียกได้ว่า หางเป็นทั้งอวัยวะที่มีประโยชน์ และมีเสน่ห์ในตัวมันเองเลยแหละ สรุปแล้ว หางไม่ใช่แค่หาง แต่เป็นทั้งเครื่องมือเอาตัวรอด เครื่องมือสื่อสาร และเครื่องแต่งกายธรรมชาติที่น่าหลงใหลอย่างมาก ลองสังเกตเจ้าเหมียว หรือสัตว์เลี้ยงที่บ้านของคุณดูสิครับ แล้วจะพบว่าหางของเขากำลังพูดอะไรบางอย่างกับคุณอยู่ก็เป็นได้ครับ